สวัสดีครับ ผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งนะครับ และผู้อยู่ที่ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้ผมนะครับ หนุ่มหน้ามนนะครับ คนหน้าตาดี ขี่เบนซ์ บี เอ็ม มีนามว่าสุพัฒน์แก้วสะเทือน สวัสดีท่านครับนะครับ วันนี้มาแสดงความยินดีนะครับ วันนี้เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาแสดงความยินดีกับผู้นำ ตำแหน่งใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นผู้นำที่ ถือว่าเข้ามาเร็วแล้วก็สร้างธุรกิจอย่างตั้งใจ นะครับ แล้วก็สำเร็จอย่างรวดเร็วมากนะครับ ก็ วันนี้นะครับมารับตำแหน่ง Leader Star นะครับ โดยท่านคนที่มารับตำแหน่งวันนี้นะครับ ระดับท่านผอ.โรงเรียนนะครับ เป็นตำแหน่งผู้บริหารนะครับ เป็นตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษานะครับ แล้วก็ตัดสินใจทำธุรกิจนี้แค่สองเดือนนะครับ ทำอย่างจริงจังทำอย่างตั้งใจนะครับ สามารถทำรายได้ จบ Leader Star ที่รายได้ สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ วันนี้ปรบมือดังๆให้ท่านผอ.ณัฐพงษ์และคุณครู ธนกิตตาพรหมเมตตา นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ มีวันนี้มารับตำแหน่งรอเป็น เป็นตำแหน่งรองรองรองผอ.นะครับ รองผอ.เขตนะครับ ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ วันนี้ไม่ธรรมดาธุรกิจเรามีผอ.มีรองผอ.เขตนะครับ วันนี้มารับตำแหน่ง Double Star นะครับ วันนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับปรบมือดังๆให้ท่านผอ.สุปกรณ์วิแสงนะครับ วันนี้อาจจะคล้ายชื่ออาจจะคล้าย ผู้บริหาร ซี พี เอส คนหนึ่งนะครับ ชื่อเล่นก็ชื่อเหมือนกันนี่นะครับ ชื่อรองติ๊กนะครับ ชื่อจริงก็ชื่อสุปกรณ์อีกไม่ใช่ธรรมดานะฮะวันนี้เราค้นค้นเจอแล้วนะ <laughs> ที่เดียวกันนะครับ แล้วมีตำแหน่ง New Star ที่มารับวันนี้ด้วยนะครับ ก็จากอดีตพนักงานโรงงานแล้วผันตัวเองนะครับ มาเป็นมารับจ้างเนาะเป็นพนักงานรายวันนะครับ แล้วก็สามารถทำธุรกิจนี้สำเร็จได้ นะครับผมมือให้พี่ธนพัฒน์คำบุญเกิดนะครับ วันนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับ วันนี้ผู้ชมทางบ้านนะครับอยากให้ทุกท่านคิดตาม วันนี้ระดับผอ.โรงเรียนนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนรองผอ.เขตนะครับ ปีหน้าท่านจะขึ้นเป็นผอ.เขตอยู่แล้วนะครับ ท่านยังมาตัดสินใจทำธุรกิจนี้ นะครับแสดงว่าธุรกิจนี้ไม่ใช่ธรรมดา นะครับ ธุรกิจนี้ไม่ธรรมดาสามารถตอบโจทย์ได้นะครับสำหรับคนที่มองหาโอกาสในช่องทางทำเงินนะครับ บริษัท BUG นะครับ ช่องทางนี้คือช่องทางที่สามารถทำเงินได้เยอะมากนะครับ แล้วก็บางท่านนะครับตัดสินใจทำธุรกิจนี้ระยะเวลาผ่านไปหนึ่งปีสองปีหรือห้าปีผ่านไป สามารถ ออกมาใช้ชีวิตลาออกจากงานที่ดีอยู่แล้วนะครับ มาทำมาทำธุรกิจเต็มเวลาแล้วก็สามารถสร้างสร้างทรัพย์สินมีวิถีชีวิตที่มันดีขึ้นยอดเยี่ยมมากนะครับ นะครับ วันนี้ขอมาเล่านิดนึงนะผมเป็นใครนะครับ วันนี้ถือโอกาสนะครับเป็น เป็นคนที่ปิดท้ายในรายการ iBoss วันนี้นะครับวันนี้รายการของเรานะครับ จัดขึ้นที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ วันนี้งาน บี จี โอ ก็ยังจัดขึ้นตามภูมิภาคตามตามต่างจังหวัดนะครับวันนี้จัด บี จี โอ ที่จังหวัด บุรีรัมย์นะครับท่านท่าน อี ซี ก็ได้เดินทางไปไปที่นั่นแล้วนะครับก็ไปให้กำลังใจไปให้ ความมั่นใจให้กับทีมงานนะครับอดีตครับผม เคยทำงานอยู่ที่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับก็ถือว่า ถือว่าเป็นบริษัทที่มหาชนที่ยอดเยี่ยมนะครับก็ ก็เจอธุรกิจนี้นะครับตอนตอนทำงานประจำอยู่นะครับอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับโรงแยกก๊าซธรรมชาตินะครับแล้วก็คนที่มาเปิดโอกาสให้โอกาสดีๆมาให้นะครับก็คือเป็นพี่ชายนะครับที่ที่ส่งเรียนหนังสือนะครับวันหนึ่งเขาเจอโอกาสดีๆโทรมาบอกเฮ้ยมีธุรกิจที่ยอดเยี่ยมนะครับมีธุรกิจที่ดีมาก เขาก็เลย ได้ นั่งรถจากกรุงเทพมาลงไปหานะครับแล้วเล่าโอกาสให้ให้ฟังนะครับ ทำให้ผมได้ ได้ลองมาศึกษานะครับในเริ่มต้นก็ยังไม่ได้ตัดสินใจสักทีเดียวนะครับวันนี้ถ้าใครหลายๆคนกำลังฟังอยู่นะครับอย่าเพิ่งปิดโอกาสนี้นะครับคุณลองศึกษาดูนะครับคุณลองเข้าไปสัมผัสดูก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับว่าธุรกิจนี้เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้หรือยังไงนะครับ ผมก็เข้ามาศึกษานะครับแล้วก็ทำให้ผมได้ได้มั่นใจทำให้ผมได้ ได้ตัดสินใจนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับเป็นระยะเวลา สิบสาม ปีนะครับจนทำให้ รู้ว่าธุรกิจนี้บริษัท บี ยู จี นะครับร่วมด้วย Big List Program สามารถที่จะฝากชีวิตไว้ได้นะครับผมก็เลยตัดสินใจลาออกจากบริษัทที่ถือว่า ลำดับต้นๆของประเทศไทยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนมาทำ บี ยู จี เต็มเวลาครับเอาปรบมือดังๆให้พี่ชายครับพี่สุพินแก้วสะเทือนนะครับ นี่คือคนที่มีพระคุณนะครับถ้าไม่มีเขาไม่มีเราวันนี้นะครับ วันนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็แน่นอนครับธุรกิจนี้เราไม่ได้ทำคนเดียว ธุรกิจนี้เรามีมืออาชีพพาทำธุรกิจนี้เรามีโค้ชที่เรียกว่าเป็นโค้ชเลยนะครับคอยโค้ชเราโค้ชงานเราคอยทำให้เราสำเร็จนะครับก็อยากให้ท่านปรบมือดังๆให้ท่านณพลเดชจำปีนะครับท่านศรีชนท่านชมพูหมู่ดีครับ เออนะครับนี่คือความยอดเยี่ยมของของของธุรกิจนะครับแล้วสิ่งที่ผมอยากสื่อสารวันนี้ ผมไม่ได้เก่งเลยผมไม่เคยทำธุรกิจนี้ผมทำงานปตท.ทำงานตั้งใจมุ่งมั่นทำงานอย่างเดียวนะครับแต่พอมาเข้ามาสู่ธุรกิจนี้เราได้ ได้ได้ได้ทำงานร่วมกันเราได้ทำงานเป็นทีมครับ ผมชอบครับ ผมไม่ได้เก่งเลยผมทำให้เป็นตอนเริ่มต้นแต่ผมมาเรียนรู้ในระบบเขาเรียกว่ามี partner เราจะสำเร็จได้เราจะ เราจะสำเร็จในชีวิตได้เราต้องมี partner ที่ดีเราต้องมีหุ้นส่วนที่ที่ยอดเยี่ยมวันนี้เรามีหุ้นส่วนที่หนึ่งนะครับโดยท่าน ซี อี โอ ภัทรภัทรชาติวรรษา นะครับเมื่อวานท่านก็จัดงานอยู่ที่จังหวัดนครพนมยอดเยี่ยมท่านเดินทางไปจังหวัดนครพนมนะครับเพื่อให้ความมั่นใจกับทีมงาน นะครับเพื่อให้บอกว่าธุรกิจนี้ดีมากคุณสามารถเข้ามาเรียนรู้แล้วก็มาทำธุรกิจนี้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับ แล้วก็มีหุ้นส่วนที่สองวันนี้ ช่วงช่วงแรกท่านได้มาบอกเล่าแบ่งปันให้กำลังใจนะครับตอกย้ำให้เราได้ได้ฟังไปแล้วนะครับก็อยากอยากให้ท่านปรบมือดังๆให้ท่าน เอ็ม ดี อำนาจวรรษาครับหุ้นส่วนที่สองนะครับ แล้วแน่นอนครับทีมที่ยอดเยี่ยมนั่นแหละ ทำให้เรามีวันนี้ผมเก่งไม่ได้ผมมีทีมงานดีผมมี ผมมีทีมงานที่ตัดสินใจ ผมมี upline ที่ ที่นำนะครับที่ที่สามารถนำคนทั่วประเทศได้ ทำให้ผมมีวันนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ ผมมีเคล็ดลับหรืออุปนิสัยนะครับของคนสำเร็จอยู่ห้าอย่างด้วยกันอันนี้เป็นมุมมองของผมเองนะครับเป็นมุมมองของผมเองนะครับวันนี้ให้พวกเราได้นำไปใช้นะครับผมใช้สิ่งนี้มา แล้วก็สามารถที่จะ ถือว่าสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับสามารถที่จะมีทรัพย์สินมี มีหลายๆอย่างที่เราไม่เคยมีนะครับนิสัยของคนสำเร็จนะครับข้อที่หนึ่งครับ คุณต้องมีเป้าหมาย เป็นสิ่งนำคุณต้องมีเป้าหมายชัดเจนครับ ถ้าคุณอยากทำธุรกิจนี้ไม่ว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ครับถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องมีเป้าหมายก่อน ว่าคุณจะทำเพื่ออะไร คุณจะทำธุรกิจนี้เพื่ออะไรครับ ถามตัวเองให้ได้ตอบตัวเองให้จบครับเคลียร์ตัวเองให้ออกเคลียร์ตัวเองให้จบ ถ้ามีคู่ภรรยาคู่สามีทำด้วยกันเคลียร์กันให้ลงตัวนะครับว่าเราจะทำธุรกิจนี้เพื่ออะไร เมื่อเราเคลียร์จบปัญหามันจะเล็กมากครับ ปัญหาใหญ่มันจะเล็กไปเลยเพราะเป้าหมายคุณใหญ่ เป้าหมายคุณมากพอเป้าหมายคุณใหญ่โตนะครับ คุณต้องมีเป้าหมายชัดเจนนำแล้วก็มีเป้าหมายตลอดเวลาเมื่อได้เป้าหมาย มันต้องตั้งเป้าหมายเป็นหลายๆหลายๆอย่างเมื่อเราได้เป้าหมายสิ่งนี้แล้ว เราก็ต้องเป้าหมายตั้งเป้าหมายเพิ่มอยู่เรื่อยๆครับอย่าหยุดที่เดิมกล้าตั้งเป้าหมายท้าทายตัวเอง challenge ตัวเองตลอดเวลา นะครับนี่คือสิ่งแรก อย่างที่สองครับคุณต้องลงมือทำตามแผนอย่างตั้งใจ ต้องลงมือทำด้วยนะครับ เป้าหมายที่ตั้งไว้ไม่ได้ลงมือทำ ไม่ได้เป็นไม่สามารถเป็นจริงได้ แต่ลงมือทำต้องทำตามแผนการด้วย ต้องมีการวางแผน ความสำเร็จ ถ้าไม่มีการวางแผนสำเร็จไม่ได้ เราต้องวางแผน เขาเรียกว่าถ้าจะรวยต้องวางแผนถูกต้องไหมครับ ถ้าจะรวยต้องวางแผนถ้าจะจนต้องวางแผนไหม ไม่จำเป็นต้องวางแผนก็ได้นะครับจนเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากรวยต้องวางแผนนะครับข้อที่สามครับ มีวินัยในการสร้าง นี่คือสำคัญ เมื่อเราตั้งเป้าหมายแน่นอนครับการทำเป้าหมายการลงมือทำ มันอาจจะ มันอาจจะเจ็บปวด บางสิ่ง เหมือนการที่จะออกกำลังกาย ผมเล่าให้ฟังสมมติเราอ้วน เราตัวอ้วนเราตั้งเป้าหมายที่จะลดน้ำหนัก นะครับคุณต้องเตรียมวางแผนว่า ต้องลดเพื่ออะไรอาจจะหุ่นไม่ smart ใช่ไหมครับเมื่ออ้วนใส่เสื้อผ้าหุ่นไม่ smart ดูไม่ดีอะไรก็แล้วแต่ตั้งเป้าหมายไปแล้วแล้วจากนั้นก็ลงมือออกกำลังกายลงมือทำการออกกำลังกายครั้งแรกคุณจะเจ็บปวดครับคุณจะปวดเมื่อยในร่างกายทุกอย่างมันจะเจ็บปวดแต่คุณต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับคุณต้องมีวินัย คุณต้องทำอย่างต่อเนื่องคุณต้องมีวินัยครับ นะครับทำต่อเนื่องเจ็บปวดต้องทำต่อทำต่อแล้วเมื่อเราทำผ่านไปมันก็จะมันก็จะไม่เจ็บปวดอีกแล้วนะครับ อย่างที่สี่ครับ ไม่ห่างการเรียนรู้ ไม่ห่างการเรียนรู้นะครับต้องเรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับ วันนี้เราเรียนรู้เท่านี้ โลกก็จะหมุนไป เราเรียนรู้ไม่จบหรอกครับ หลายๆคนคิดว่าเฮ้ย เรียนรู้รู้หมดแล้วไม่มีใครรู้หมดแล้วครับ ผมอยู่สิบสามปีก็ไม่รู้หมด นะครับทุกคนไม่มีไม่มีทางรู้หมด เขาบอกว่า เราจงทำร้อยเปอร์เซ็นต์ จงลงมือทำร้อยเปอร์เซ็นต์ที่รู้อย่ารอให้รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่อยลงมือทำครับ เพราะฉะนั้นคุณทำไปก่อน นะครับถ้าอยากสำเร็จคุณทำไปก่อน แล้วถ้าถ้ามันยังยังไม่สำเร็จแล้วก็จะมีโค้ชที่ว่า mentor คอยปรับทิศทางให้เราประคองให้เราอยู่ในลู่ร่องของความสำเร็จอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับธุรกิจนี้เรามีทีมธุรกิจนี้เรามีโค้ชธุรกิจนี้เรามี หุ้นส่วนที่หนึ่งหุ้นส่วนที่สอง แล้วก็มีหุ้นส่วนที่สามช่วยเราก็คือทีม นะครับยอดเยี่ยมข้อที่สี่นะครับอย่าห่างการเรียนรู้นะครับวันที่ผมเข้าเริ่มธุรกิจผมก็ไม่ได้เข้าใจ ผมก็ได้อ่านหนังสือพวกนี้ครับ หนังสือเงินสี่ด้าน นะครับทำให้ทำให้เราเข้าใจว่าเฮ้ย มันมีด้านไหนล่ะ ทำไมเราไม่รวยสักทีแปลกไหมครับรู้สึกแปลกไหม ทำไมเราไม่รวยสักที เราพยายามที่จะขยันทำงานเราพยายามโอทีทำไมเราไม่รวยสักที พอได้อ่านหนังสือเงินสี่ด้านครับทำให้เราเข้าใจเลยว่าเราอยู่ผิดด้าน คนรวย ต้องอยู่ในด้านที่รวยต้องทำงานในด้านที่มันรวยได้ครับ มันถึงจะรวยได้ งานบางงานรวยไม่ได้ครับ ทำจนกระทั่งวันที่เราเริ่มทำงานจน สิ้นลมหายใจก็รวยไม่ได้แต่งานบางงานอาจจะรู้สึกว่าทำไม่ได้มากทำไม่อาจจะห้าปีสิบปีแต่ทำไมเขารวยเอารวยเอาเพราะฉะนั้นฝากไว้ครับต้องอ่านหนังสือเงินสี่ด้านถ้าคุณอยากสำเร็จในชีวิตครับ แล้วเล่มที่สองกับที่ผมได้อ่านตอนเริ่มต้นนะผมก็ไม่เคยทำธุรกิจผมก็ไม่ผมทำงานดีๆอยู่ปตท.อยู่นะครับตอนนั้นทำงานอยู่ก็ ทำงานสี่วันหยุดสี่วันนะครับเข้ากะ วันสี่วันเนี่ยจะว่าง หน้าที่ของเราเนี่ยก็วางแผนที่จะไปใช้เงินนะ วางแผนเที่ยววางแผนที่จะมีมีทริปต่างๆนะครับแล้วก็วันไหนอาทิตย์ไหนที่ไม่ได้วางแผนไปไปท่องเที่ยวเราก็วางแผนทำ โอ ที นะครับหลังจากได้อ่านหนังสือเล่มนี้ใครขโมยเนยแข็งฉันไปนี่คือสองเล่ม ที่ผม ทำตัดสินใจนะครับเข้ามาร่วมธุรกิจนี้ นะครับทำให้ผมได้เฮ้ยทำงานอยู่เราก็ต้องออกมาหาเนยแข็งก้อนใหม่ หามามาหาเนยแข็งที่ที่ใหม่นะครับที่เดิมมันอาจจะหมดนะครับเมื่อกี้ท่านผอ.รองผอ.เขตได้แบ่งปันไปแล้วที่เดิมอาจจะมีอยู่แล้วแต่มันเริ่มลดน้อยถอยลงไปมันอาจจะไม่พอแต่ว่ามันมีอีกแหล่งหนึ่งครับที่มันมากมายมหาศาลเหลือเกินที่ทำให้ ที่สามารถทำให้ท่านกินได้ตลอดชีวิตสามารถท่านกินตลอดชาติยังไม่หมด ยังส่งต่อให้ถึงลูกหลานได้นะครับก็คือ BUG เนี่ยแหละอัปปรบมือดังๆให้ BUG สักครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วข้อที่ห้าครับ ข้อที่สี่นะครับเรียนรู้ข้อที่ห้าเป็นผู้เสียสละ นะครับวันนี้ยอดเยี่ยมครับท่าน เอ็ม ดี เป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก ท่านเสียสละ ทุกอย่างครับท่านเดินทางไปหาพวกเรา อยู่ไหนก็ไปบนเขาท่านก็ไปนะครับไปตามต่างจังหวัดท่านก็ไปครับเพื่อไปให้กำลังใจเราเพื่อไปตอกย้ำว่าเฮ้ยธุรกิจนี้เป็นไปได้มีผู้นำแบบนี้ยังไงแล้วก็สำเร็จ อัพปรบมือดังๆให้ Big List เลยนะครับแล้วก็ท่าน ซี อี โอ ครับ ก็จะเดินทางไปไปให้กำลังใจเมื่อวานเนี่ยท่านได้มอบเข็มให้กับ New Star Leader Star แล้วก็ ไอ้ Double Star ด้วยนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับอย่างท่าน อี ซี นะครับวันนี้ก็เดินทางขับรถไปเองนะครับขับรถไปที่จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อไปตอกย้ำว่าเฮ้ยธุรกิจนี้ Fast เจ็ด Fast เจ็ดนี่แหละทำให้เรารวยได้นะครับ Fast เจ็ดยอดเยี่ยมที่สุดนะฮะนี่คือต้องเสียสละและอีกท่านหนึ่งนะครับพูดถึง จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเป็นโค้ชของเรา เป็นโค้ชมหาชนของเรานี่แหละสีมหาชนนี่แหละ ยอดเยี่ยมเอาปรบมือดังๆให้ถึงท่านหน่อยถึงบุรีรัมย์หน่อย นะครับ เป็นคนที่เสียสละอุทิศตนมากเลยนะครับเวลางานจัดระบบท่านจะไปคอยช่วยเหลือนะครับโดยไม่ได้บอก เวลาจัดงานของทีมท่านก็จะขนเครื่องเสียงเพื่อจัดเองนะครับเพื่อทำให้บรรยากาศมันดีนะครับนี่คือคนที่เสียสละเราต้องเสียสละครับอย่างผู้นำที่วันนี้ ผู้นำที่อยากสำเร็จคุณต้องเสียสละ คุณ ยอมเสียสมดุลบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะได้บางสิ่งบางอย่างครับ เราอาจจะไม่ได้นอนกับลูกทุกวันครับ อาจจะนอนกับเมียทุกวันอยู่นะเพราะไปด้วยกันนะ <laughs> นะครับนะครับก็อาจจะไม่ได้ไม่อยู่กับลูกทุกวันนะครับบางคนอาจจะในช่วงอาจจะเป็นช่วงเรียนออนไลน์เนาะบางคนอาจต้องการที่จะสอนการบ้านลูกสอนออนไลน์ลูกนะครับ บางทีก็ ก็ใช้โทรศัพท์สอนก็ได้นะครับวิธีการ บางทีเราจะออกไปอาจจะไม่ได้เจอเขาทุกวันไม่ได้นอนเขาทุกวันเราอาจจะไปลงไปช่วยทำทำงานกับ downline ทีมงานนะครับต้องเสียสละครับถ้าเราอยากต้องได้ใจทีมงานถ้าคุณอยากสำเร็จ นะครับคุณต้องเสียสละตัวเองแล้วก็ ลงไปให้ได้ใจกับทีมงาน ลงไปเขา เขาตัดสินใจมาร่วมธุรกิจกับเราเขาตัดสินใจที่มาฝากชีวิตไว้กับเราหน้าที่เราต้องลงไปช่วยเขา วันนี้ครับทำให้ผมได้ตัดสินใจลาออกจากบริษัทที่ถือว่าผมรักที่สุดครับ ทำให้ผมได้ตัดสินใจลาออกปตท.ที่ผมรักที่สุดถือว่า ถือว่าดีสำหรับ ในในระดับหนึ่งนะครับในชีวิตผม ได้ทำงานปตท.ก็ถือว่าเป็น เป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่แต่วันนี้เราเลือกที่จะเสียสละเพื่อมาช่วยทีมงานเพื่ออยากให้ทีมงานทุกคนที่เขาฝากชีวิตไว้กับเราที่เขาฝากชีวิตไว้กับระบบทำให้เขามีชีวิตที่มันดีขึ้นทำให้เขารวยขึ้นแล้วสามารถปลดหนี้ปลดสินทำให้ครอบครัวเขาดีขึ้นนี่คือความยอดเยี่ยมของ Big Rich Program กับ บี ยู จี ครับ นี่แหละห้าข้อนะครับที่ที่อยากฝากไว้ในมุมมองของผมนะนะครับข้อที่หนึ่งคืออะไรนะครับ มีเป้าหมายเป็นสิ่งนำ นะครับ ข้อที่สองลงมือทำตามแผนอย่างตั้งใจข้อที่สามมีวินัยในการสร้างข้อที่สี่ไม่ห่างการเรียนรู้ข้อที่ห้าเป็นผู้เสียสละห้าข้อนี้ ฝากไว้นะครับ วันนี้นำไปใช้ผมก็ใช้สิ่งนี้ นะครับมันอาจจะมีหลายๆอย่างที่คอยเรียนรู้คุณต้องค่อยๆเรียนรู้ อยู่ในบรรยากาศอยู่ในความสำเร็จของ ของผู้คน นะครับแล้วก็หลังจากที่เราทำมานะครับ มาดูผลลัพธ์กัน เราได้อะไร จากผมเริ่มต้นเนี่ยผมมีบ้านหลังเล็กๆที่จังหวัดระยองนะครับ ก็ก็สร้างธุรกิจมา อยู่บ้านขอนแก่นนะครับเป็นคนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ไม่มีบ้านอยู่นะครับไม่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 มีบ้าน แล้วก็เราสร้างธุรกิจนี้มาใช้โอกาสนี้สร้างความสำเร็จนะครับจนมีบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้อาจจะไม่แพงมากครับ แต่บ้านหลังนี้สร้างด้วยเงินสดโบนัส บี ยู จี ครับอังคารศุกร์อังคารศุกร์สามเดือนเสร็จ ราคาล้านกว่าบาทครับบ้านหลังนี้ มันอาจจะไม่แพงมากครับมันเป็นภาคความภาคภูมิใจ ของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับที่สู้ด้วยสองมือสองเท้านี่แหละ นะครับสร้างธุรกิจนี้มาแล้วก็สามารถ มีบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเราเองนะครับแล้วถัดมาครับ ไม่แค่นี้ครับจากการสร้างจากการช่วย จากการสนับสนุนทีมงานให้สำเร็จ ทำให้เรามีบ้านหลังที่สองขึ้น ที่ใจกลางเมืองจังหวัดขอนแก่น บ้านหลังนี้ซื้อในราคาห้าล้าน แต่เชื่อไหมฮะ บ้านห้าล้านซื้อด้วยโครงสร้างสามรหัส แล้ววันนี้คุณมีโครงสร้างแฟรนไชส์ไอ้ Fast Seven เนี่ยโครงสร้างเจ็ดรหัสคุณจะสามารถทำเงินได้เดือนละ สามล้านห้า ซึ่งเป็นโครงสร้างที่โอ้ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับถ้าคุณมีทุน สักไม่ถึงแสนนะครับคุณเปรียบเทียบดูก็ได้ครับ ตอนนี้ถ้าคุณจะทำธุรกิจถ้างานประจำมันรวยไม่ได้อยู่แล้วเราต้องมาหาทำอะไรเพิ่ม แล้วถามตัวเองว่าถ้ามีเงินไม่ถึงแสนหลักแสนเนี่ยคุณจะไปทำธุรกิจอะไร ที่สามารถสร้างกำไรได้ต่อชีวิตนะครับ ที่ผมเห็นตอนนี้ก็มี BUG นี่แหละครับปรบมือดังๆให้ BUG เลยนะครับ เงินไม่ถึงแสนแต่สามารถทำธุรกิจได้ตลอดชีวิตลงทุนครั้งเดียวสร้างกำไรได้ตลอดชีวิตทำให้เรามีทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ก็ด้วยโครงสร้างนี่แหละครับด้วยระบบที่ยอดเยี่ยมเรียกว่า Big List Program นี่นะฮะ ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะครับแล้วภาพถัดไปครับท่าน แล้วมากกว่านั้นครับบ้านเราได้ แล้วสิ่งที่สำคัญรางวัลชีวิตที่เราได้ก็คือรถ รถที่เราใฝ่ฝันมันเกินฝันด้วยซ้ำ ผมฝันว่าอยากขับแค่รถ เอส ยู วี ให้เป็น ซี อาร์ วี มันก็เป็นเป็นเป็นรางวัลรางวัลความฝันของเราที่ที่ได้แต่มันมากกว่านั้นครับผมสามารถที่จะใช้ธุรกิจนี้สร้างซื้อรถที่เราฝันไว้ก็คือ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี ยอดเยี่ยมมากแล้วก็ไม่สำคัญนะครับสำคัญกว่านั้นก็คือพี่ชาย นะครับที่เป็นคนแนะนำเนี่ยเราเริ่มต้นขับมอเตอร์ไซค์ครับเราเริ่มต้นสร้างธุรกิจด้วยมอเตอร์ไซค์คันคนละคันสองพี่น้อง นะครับแล้วก็สร้างธุรกิจนี้มาพี่ชายออก บี เอ็ม นะครับซีรีส์ สาม จี ที สุดยอดมากๆปรบมือดังๆให้รางวัลเลยนะครับยังไม่พอครับ หลายๆคนมองว่าเฮ้ยซื้อ บี เอ็ม บี เอ็ม ประหยัดซื้อเบนซ์แล้วทำไมไม่ซื้อ บี เอ็ม วะอะไรนี่เขาถามนะเพื่อนเพื่อนแซวนะครับ บี เอ็ม ประหยัดกว่าถ้ารวยจริงซื้อ บี เอ็ม สิเอาซื้อให้ซะเลย บี เอ็ม ซีรีส์ ห้านะฮะ เห็นไหมครับ จะมีสักกี่ครั้งจะมีสักกี่อาชีพครับที่เราลงมือตัดสินใจลงมือทำอย่างตั้งใจแล้วก็สามารถ มีบ้านสวยๆแล้วรถในบ้านที่มีรถจอดเป็นเบนซ์ บี เอ็ม นะครับไม่ใช่ธรรมดา นะครับวันนี้ ความสำเร็จของเรานะครับผมไม่ได้เก่งแต่ว่าเรามีระบบที่ดี เรามี partner หุ้นส่วนที่หนึ่งหุ้นส่วนที่สองมีทีมงานที่ยอดเยี่ยมนะครับมีบรรยากาศที่ทำให้เราสำเร็จ นะครับทำให้เรามีวันนี้ได้ นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับวันนี้ ผมเชื่อหลายๆคนน่ะ หลายหลายๆคนมามาสู่ธุรกิจนี้ มันอาจจะมีมีมุมมุมมอง ต่างๆกัน บางคนก็จะคิดแบบ ต่างๆนานานะครับ ก็อยู่ที่ mindset ของเรานี่แหละครับ เราคิดยังไงกับธุรกิจนี้ เราคิดยังไง วันนี้สิ่งที่อยากบอกกรอบความคิดของเราสำคัญครับกรอบความคิดคือสิ่งที่แยก ที่สุดออกจากที่เหลือครับ วันนี้เราจะเป็นที่ที่เหลือหรือที่สุด ธุรกิจนี้แน่นอนครับถ้าคุณเข้ามาคุณจะลงทุนแล้วอยู่เฉยๆคุณไม่มีทางสำเร็จครับ แต่คุณต้องมาเรียนรู้ด้วยกัน เขามีกระบวนการที่นำไปสู่เราให้เราสำเร็จอยู่ หน้าที่เราเข้ามาเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งเข้ามาสู่กระบวนการของความสำเร็จ แล้วคุณก็เดินทางไปกับความสำเร็จนั้นคุณก็สำเร็จ นะครับวันนี้หลายๆคนครับสงสัย สงสัยนู่นสงสัยนี่สงสัยว่าธุรกิจนี้จะสำเร็จไหม ธุรกิจนี้มันมีคนสำเร็จจริงเหรอมันมีขายฝันเหรอนะครับ ก็แน่นอนครับธุรกิจนี้ขายฝันเหมือนตั้งแต่ข้อแรกที่ผมบอกไปแล้ว ธุรกิจนี้สามารถที่จะสร้างฝันได้ งานบางงานสร้างฝันไม่ได้ ธุรกิจนี้มันเริ่มต้นที่ความฝันครับ แต่ถ้าคุณมาเรียนรู้คุณมาทำธุรกิจนี้แล้วทำให้คุณได้ความฝันของคุณคุณว่าคุ้มไหมครับ ผมว่าคุ้มมาก ผมก็เริ่มต้นจากความฝัน นะครับด้วยสองมือเปล่าแล้วก็สร้างธุรกิจนี้มาทำให้เราได้ฝัน ทุกอย่างที่เราฝันไว้แล้วเราก็จะฝันมากขึ้นแล้วเราก็ได้ทุกอย่าง นะครับอยู่ถ้าอยู่ที่นี่นะครับ หลายๆคนสงสัยวันนี้อยากฝากไว้ว่าจงจงอย่าสงสัยกระบวนการที่คนสำเร็จทำ แต่จงสงสัยนิสัยในตัวเองที่ทำให้ไม่สำเร็จครับ วันนี้คุณต้องสงสัยตัวเองได้แล้ว ต้องสงสัยตัวเองได้แล้วครับอย่าสงสัยคนสำเร็จครับหน้าที่คุณอยากสำเร็จคุณเดินตามเขาคุณทำเหมือนเขา นะครับเขาก็มีกระบวนการของเขาอยู่แล้ว ทำให้เขาสำเร็จได้ หน้าที่ของเราเรียนรู้กับเขา นะครับเดินตามเขาอย่าสงสัยเลยนะครับ ข้อดีนะครับของธุรกิจนี้วันนี้ เรามีระบบที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว เรามีทุกสิ่งทุกอย่าง support เรา เรามีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้เราสำเร็จ นะครับผมก็หน้าที่หน้าที่เราเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสร้างผู้นำอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้เราจะผมก็จะอุทิศตนที่จะ พาทีมงานสำเร็จ วันนี้ลาออกมา ไม่ได้มาทำเงินล้านคนเดียวแต่ลาออกมาเพื่อมาช่วยให้ ให้ผู้ตามมีรายได้หลักแสนให้มากที่สุดครับ นี่คือพันธสัญญา นะครับ วันนี้ก็ น่าจะ เต็มอิ่มนะครับระดับหนึ่งนะครับก็ก็อยากฝากไว้ นะครับอยากฝากไว้สำหรับคนที่กำลังมองหาโอกาสอยู่ นะครับให้ให้เข้ามาศึกษาก่อน อย่าปิดกั้นตัวเองครับอย่าปิดกั้นว่าเฮ้ย เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราได้ยินคนนี้พูดอย่างนี้ มันจะเป็นเหมือนกันนะครับหน้าที่เรานะครับคุณอยากรู้คุณอยากเข้าใจคุณอยากกระจ่าง คุณต้องเข้ามาครับเข้ามาเรียนรู้เข้ามาดูให้เห็นชัดๆนะครับถ้าเข้ามาดูแล้วศึกษาแล้ว ถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับไม่มีใครว่า แต่ถ้าคุณเข้ามาแล้วถ้าคุณรู้ว่าโอกาสนี้มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ทำไมเราจะไม่ทำมันถูกต้องไหมฮะ ทำไมเราจะไม่ทำมันเพราะโอกาสนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตคนมามากต่อนักมากต่อนักแล้ว แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตผมด้วยนะครับจากคนที่ มีมอเตอร์ไซค์ก็สามารถมีรถมีบ้านมีทรัพย์สินเยอะแยะมากมาย นะครับวันนี้ระบบก็ success อยู่แล้วครับ BUG สร้างมา ยี่สิบ ปีแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะฝากชีวิตไว้ได้ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ฝากชีวิตไว้ได้ ฝากชีวิตไว้ที่นี่ นะครับ BUG โดยนำโดยท่าน ซี อี โอ เนี่ยเป็นคนที่มีแต่ให้ เป็นคนที่ ยอมที่จะ ยอมที่จะแบ่งแบ่งบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เราได้ได้มีมีมีชีวิตที่มันดีขึ้นมีอยู่มีกินนะครับนี่คือวิสัยทัศน์ของท่าน เป็นพี่มีแต่ให้นะครับในมุมของท่าน เอ็ม ดี นะครับคอยที่จะสอนคอยที่จะจัดระบบจัดบรรยากาศให้เราสำเร็จนะครับซึ่งมันผมว่ามันยอดเยี่ยมหายากมากกับธุรกิจแบบนี้นะครับในยุคโควิดแบบนี้ หลายๆคนมองว่าธุรกิจข้างนอกครับ ธุรกิจข้างนอกในยุคโควิดอาจจะ อาจจะโอเคถูกไหมฮะโอเคคือตกลงนะครับ แต่ธุรกิจเรา BUG ครับเป็นธุรกิจที่สวนครับเป็นชาวสวนก็บอก สวนกระแสครับ อ่าธุรกิจ BUG เป็นธุรกิจชาวสวนสวนกระแสครับสวนสวนขึ้นสวนขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ หลายๆธุรกิจโลลงครับหลายๆธุรกิจดาวลงครับแต่บางแต่ธุรกิจ BUG นี่แหละรายได้ผู้นำนะครับ พีคขึ้นพีคขึ้นพีคขึ้นโดยเฉพาะท่านโค้ชของผมท่านศรีชนครับตอนที่ไม่มีโควิดรายได้เดือนละห้าหกแสนครับ แต่พอมีโควิดมารายได้เดือนละล้านครับสุดยอดมากๆเลย นะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละ เป็นธุรกิจของของอนาคตแล้วล่ะครับ เราต้องเลือกธุรกิจเครือข่ายสักธุรกิจหนึ่ง เพื่อเป็น เป็นเป็นรายได้อีกช่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นเป็นรายได้ของช่องทรัพย์สินได้เลย นะครับ หน้าที่เราการสร้างเครือข่ายการสร้างผู้คนครับสร้างผู้นำครับ ถ้ามีผู้นำเยอะนี่คือทรัพย์สินครับ ผู้คนคือทรัพย์สิน ถ้าผู้คนที่เป็นผู้นำพัฒนาตัวเองได้ทำเป็น ทำงานแทนเราได้นี่คือนี่คือทรัพย์สินที่ประเมินค่าไม่ได้ แล้วเราจะจะ เขาเรียกว่าเราจะมี มีมีทรัพย์สินมี asset ตลอดตลอดชีวิตตลอดกาลส่งต่อให้ลูกหลานได้นะครับธุรกิจนี้ผมชอบผมทำวันนี้นะครับสามารถส่งต่อให้สู่ลูกหลานได้ ไม่ใช่ธรรมดานะครับวันนี้ผมมีทายาทอยู่สองคนนะครับเราสร้างไว้วันนี้แล้วเขาก็สามารถรับต่อส่งต่อมรดกได้ด้วย นะครับนี่คือความยอดเยี่ยมของธุรกิจนี้เหมือนเขาบอกว่าโอกาสจริงๆโอกาสเหนือสามัญจริงๆเพราะจะทำให้เรามีเวลาถูกไหมครับมีเงินเงินที่มากพอได้ซื้อทรัพย์สินเหมือนที่ผมกล่าวไปตอนตั้งแต่เริ่มต้น แล้วยังไม่พอมีเงินมากนะครับเรายังได้มีเวลา ผมได้ ผมได้ไปซื้อเวลาคืนผมได้ลาออกจากบริษัทปตทผมเหลืออายุราชการอีกยี่สิบปีนะครับ แล้วออกมาใช้ชีวิตซื้อเวลาเรากลับมาคืน เวลาเป็นสิ่งเดียวที่เมื่อเมื่อเมื่อคุณจะใช้หรือไม่ใช้มันก็จะหมดไปถูกต้องไหมครับ เวลาสำคัญนะครับเวลาสำคัญมาก ไม่ว่าเราจะใช้หรือไม่ใช้มันก็จะหมดไป แต่วันนี้เราเลือกมาใช้ชีวิตเราเลือกมาบริหารจัดการธุรกิจของเรานะครับนี่คือธุรกิจที่เราสามารถจัดการด้วยตัวเราเอง มันจะรุ่งหรือมันจะร่วงให้มันฝีมือของเราดีกว่าดีไหมครับเออถ้าเราบริหารดีเราเรารุ่งเราก็รวยแค่นี้เองนะครับนี่คือธุรกิจที่ยอดเยี่ยม วันนี้ก็ ฝากไว้นะครับในช่วงโควิดในช่วงวิกฤตแบบนี้ในช่วงในช่วงที่หลายๆคน ต้องการรายได้เพิ่มนะครับในท่ามกลางวิกฤตก็จะมีมีธุรกิจนี่แหละ ที่สามารถตอบโจทย์ได้สำหรับใครบางคนที่กำลังมองหาโอกาสอย่าเพิ่งปัดโอกาสนี้ไป เข้ามาศึกษาก่อนเข้ามาเรียนรู้ก่อน นะครับ ถ้า ไม่มั่นใจศึกษาต่อครับอย่าเพิ่งตัดสินใจด่วนสรุปวันนี้เขาบอกว่าการทำธุรกิจครั้งแรกไม่ใช่การความเสี่ยงครับ แต่มันจะเสี่ยงถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณทำธุรกิจอะไร ถ้าคุณไม่เข้าใจว่ากระบวนการมันคือยังไงครับเสี่ยงแน่นอน ทุกธุรกิจนะครับไม่ใช่ BUG ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะ BUG นะครับแต่ว่าถ้าคุณมาศึกษาจริงๆแล้วนี่คือธุรกิจที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงๆครับวันนี้ขอฝากไว้นะครับขอให้ท่าน ตัดสินใจ ร่วมโอกาสนี้เลือกโอกาสนี้เลือก BUG ร่วมด้วย Big List Program เป็นทางเลือกอีกช่องทางหนึ่งเพื่อตอบโจทย์คุณแล้วก็เพื่อสร้างชีวิตของคุณนะครับเพื่อเพื่อสร้างครอบครัวของคุณให้ยิ่งใหญ่เติบโตแล้วเราจะรวยไปพร้อมกันวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ